ถังน้ำสำหรับรถโม่ปูนนะครับ เป็นถังพลาสติก ถัง PVC เก่าของเก่าญี่ปุ่นนะครับ ประมาณ 200 ลิตร ก็ยังเหลืออีก หลายใบครับ ถ้าท่านใดโทรเข้ามาสอบถามได้นะฮะสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0816221299 ถังน้ำสำหรับรถ โม่ปูนผสมปูนอเนกประสงค์เลยครับ ถังน้ำแทงน้ำ จับดูพลิกดู นะ ไม่แตกครับใบนี้ สวย นะแต่ก็ยังมีสวยๆอีกหลายใบ ลองโทรไปสอบถามนะครับ 0816221299